สวัสดีครับ พบกับฟังดีคือเก่าครับผม มื้อนี้ได้ หอยนางรมกระปุกครับผม มานำเสนอพี่น้องนะครับ ซื้อนะซื้อมา สี่กระปุก ร้อยหกสิบครับ ชุดละแปดสิบ แพงคักแพงขนาด ตอนแรกว่าลูกสาวเขาว่าสิกินนำพี่น้อง หนีเอาไปกินก่อนอีกแล้วกระปุกหนึ่ง บ่มาทายนำเลย วันนี้ก็จะถือแต่พอดีครับวันนี้ทื่น ผักก็มีนี่แหละครับผม ผักกาดหิน แล้วก็กระถิน ถั่วพูนะครับผม มะระขี้นก เขือม่วงคือเกาบักนาว กระเทียมนะครับผมกระเทียมแล้วก็กระเทียมเจียวพริกเผานะครับผม นี่เลยครับเมนูเด็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม แล้วก็ หอยนางรมสดๆเลยครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่กินครับผมเกิดมาว่าท่านเคยกินอยู่นี่ จักสิเป็นอย่างไร โอเคครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ทื่นเลยครับผมพี่น้องไป ลองเบิ่งก่อนคำแรก อืมน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ยหอย หอยตัวใหญ่ๆเลย เทียมเจียว ใส่ไป พริกเผา อืม อืม เทียม นาวพี่น้อง แกะข้าว ครับ อืม อืมหวานครับพี่น้อง หวาน ตัวใหญ่ขนาด อืม ครับ คำที่สองครับ อ่า อืม อืม สามกระปุกครับผู้เดียว ลูกสาวเขาเอาไปกระปุกหนึ่ง เขาบอกกินดิบครับเขาต้ม นี่ครับแต่กระเทียมเจียวเนี่ย กรอบ อืม เด็ดอีหลีพี่น้องเด็ดเด็ดเด็ด <coughs> คือคำเขาว่าอีหลี เป็นแนวใดเยอะ พริกเผาข่อยนี่ โดดซ้ายโดดขวาอยู่ จัดหนักๆกระเทียมเจียวเขาว่า จะแซ่บ แกะข้าว มาครับ อื้อหือ มันสุดยอดมากเลยเจน อืมครับ อืมมือขวาบ่ทำงานเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โห ทุกอย่างลงตัวหมดเลยพี่น้อง เหมาะเหม็งเลย อืม สองตัวเลย อืม พริกเผามา พริกเผามา อืม ตักยาแห้งพริกเผาพี่น้อง เอา โรยด้วยกระเทียมเจียว สองตัวเน้นๆ อือหือ อือหือ อืม อืม นี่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 เลย เห็นไหม อือหือ อือ อืม หอยเบิ้งพี่น้อง เอาวะ อืม หอยใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ สดๆ อืม ยุ้มละพี่น้องบัดนี้ มือยุ้ม ยุ้มอย่างเดียว ไม่ใส่มะนาวรอบนี้ อื้อหือ ผักกาดหิน หินอีหลีพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่น้อง ที่ผมได้กิน บ่เคยฮู้ว่ามันสิรสชาติเป็นจั่งใดเพิ่งมาได้กินมื้อนี้ฮู้ว่า แม่นความเขาบอกอีหลีครับความ แซ่บ สุดยอดนะครับผม สำหรับคน ชอบกินหอยนะครับผม ครับ อืม เสียอย่างเดียวครับ กางหมูเหมือน พริกเผาเหมือน คำสุดท้ายครับผม จัดให้หมด อย่าให้เหลือ อืม ครับ คำสุดท้ายครับ ขอโทษขออภัยครับผม คำสุดท้ายครับ อืม อืม เบิร์ดครับ สุดยอดมากๆเมนูเนี่ย แพงแล้วก็คุ้มครับ เผ็ดทีหลัง น้ำตาแตกแล้วมั้ง โอ้สุดยอด พระเจ้าจอดเลยพี่น้องเลย ลืมบ่ได้ แก้วน้ำจำตำแหน่งครับ เก่าครับ ขออยากกินน้ำก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของฟางอินดี้นะครับ ฟางอินดี้ก็บ่มีหยังตอบแทนนะครับผมนอกจากเข้ามาขอบคุณครับ ขอให้พี่น้องสุภูสุคนบ่เจ็บบ่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทอง แล้วก็อยู่ดีไม่แห้งทุกๆคนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อิ่มแล้วกันนี่ตัวเนาะ <laughs> ไว้พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง แต่ตอนนี้ลุกท่านไหนอยู่ อิ่ม